เอาละครับต้องพยายามต่อนะครับมงคลชัยแดงหมัดขวาครับ สับศอกมาครับแกดูเก่าเลยนะครับด้านของน้ำเงินศอกขวาขึ้นไปครับ แต่ว่าลูกบูมีครับมงคลชัยศิษย์อุดมชัยแดงกรรมการแยกมา
ไปครับเดินครับ พยายามเปิดเกมครับ เตะซ้ายหลุดไปครับขยับเข้าไปต่อยขวาหมัดขวาคืนมาครับ แล้วก็ฉากวนออกไปครับไม่เป็นเป้านิ่งแล้วก็ไม่อยู่มุมอับครับทางด้านมงคลชัยน้ำเงินครับ มงคลชัยเกียรติกาเซ็มส่วนทางด้านมงคลชัยศิษย์อุดมชัยมุมแดงนี่พยายามขวางครับแต่เจอลูกล็อกสวนคืนครับโอ้โห เอาครับแยกก่อน
แกอาศัยกำลังแขนด้วยครับน้ำเงิน แดงเดินเข้าหาครับ พยายามจะตัดล่างไม่ได้ครับ เนี่ยครับยังใช้ความยาวให้เกิดประโยชน์ไม่สำเร็จเลยนะครับแดงครับแทงซ้ายเอาละครับเริ่มตีได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับแต่ว่าโดนไล่ขาเอาไว้ครับ มันยังไม่ปะติดปะต่อนะครับ แต่เชื่อว่า ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับเวลาเหลือเยอะโดนแข้งขวามาจากน้ำเงิน ถีบครับเกี่ยวแล้วตัดล่างมาตีเข่าขวาครับ แทงซ้ายไปแล้วขาหลุดออกนอกเชือกครับมงคลชัยศิษย์อุดมชัยแดง แดงขยับนะครับจะเข้า102ชั้นครับ ขวางแทงเข่าขวาครับ งัดศอกเข่าขวาครับขวางดีตีขวาได้เอาละครับเริ่มขวางได้ตีได้ครับจะสับศอกไม่ได้จะตีเข่ายังครับยัง เสียบขวาครับ
พยายามเร่งเลยครับ ไปครับ คนหนึ่งเปิดเกมคนหนึ่งตั้งรับครับชอบแบบไหนครับซ้ายไปดิทักทาก ขยับ วงยังไงครับวงนอกหมัดขวาไปครับนำร่องนำทางตีครับวงในยกขึ้นมาบังเหมือนกันครับ มงคลชัยน้ำเงินครับแล้วก็นี่ครับแยกออกมา
เตะขวาครับเกี่ยวแล้วก็ปล่อยครับ หมดแล้วนะครับตอนนี้ครับ แกจังหวะการแกล็อกนี่จับดีนะครับกำลังแขนโดยเฉพาะแขนขวาครับ ศอกขวาครับของโอ้ยเหวี่ยงล้มลงไปครับลุกขึ้นมาครับแดง
โอ้นี่ครับพยายามต่อยครับเจอหมัดดักเอาไว้ครับ จากมงคลชัยน้ำเงินตีไปครับมงคลชัยแดง พยายามตีซ้ายไปครับเสียบแล้วคาไว้ครับ แต่ตอนนี้นี่ต้องการความต่อเนื่องมากกว่านี้ครับมงคลชัยศิษย์รวมชัยครับมุมแดงเจอเตะขามา ช้านี่โดนครับเอาครับถึงตัวตีได้รวบไว้วงในพยายามตีครับ ตีครับ พยายามเด้งตีตีไปอีกทีนึงครับเอาครับ ขยับมาศอกตั้งไว้ครับ นวมแตะนวมครับ ยังไงดีครับ ยังไงดีครับเจอเข่าพยายามต่อยครับ สับศอกครับยังติดแขนติดกาดติดไปหมดครับเสียบมาเสียบคืนครับ สับศอกมาคลองแล้วตีคืน
ก็ดูเหมือนพละกำลังจะคงเส้นคงวากว่านะครับทางด้านของมุมแดง มงคลชัยศิษย์อุดมชัยครับ เดินไปนะครับทางด้านของน้ำเงินครับ ทำไปเล่นไปอย่าล้อเล่นนะว่า จับได้ก็ตีไม่ได้น้ำหนักซะแล้ว
โอ้เอาครับ มอง
แล้วก็หันไปชูมือที่มุมแดงครับ มงคลชัยศิษย์อุดมชัยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนมงคลชัยเกียรติกาเซมครับ ก็ถึงว่าทำไมน้ำเงินไม่ยอมเล่นด้วย